ครับเด็กๆครับผม
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีคัรับ
สวัสดีคร บสวัสดีพี่ๆครับผม
ครับ
ได้เลิกแล้วเนาะ
โชว์ครับผม
เออ
วันนี้เนาะได้เวลาดื้อชวนทุกคนมาดื้อยังไงคะ
ครับ ใช่ครับ
อืม
อะไรนะครับ
ชวนทุกคนมาดื้อดื้อยังไงดีคะวันนี้
อ๋อ อยากให้ทุกคนมาดื้อกับเฮียเยอะๆครับผมเฮียอยากดุกับราบทุกคนครับ
อืม เออ
นี่
อ่ะเราให้เฮียดูทุกคนไหมเออ
เฮีย
เราให้เฮียดูทุกคนไหมลูก หรือดูแค่คนเดียว
ให้ดุคนที่ดื้อได้ครับผม
เออ
อ่า
เพราะว่าช่วงนี้คือเทศกาลของ Naughty Babe กำลังจะมาแล้วครับผมบอกเลยว่าช่วงนี้เทศกาลนี้นิยมแต่คนดื้อครับ
ครับ ครับ
อืมอืม
เออ
ถ้าใครอยากให้เฮียดุก็ต้องมาดื้อด้วยกันนะครับผมกับดื้อเฮียครับ
เอ
อ
อื
แล้วใคร่
า
อ
ดื้อสุด
ม
ใช่ครับ
คะเนี่ย
อะไรนะครับ
ใครดื้อสุด
ดื้อทุกคนครับ
ไม่ได้คนเดียวเหรอ
แต่คนข้างๆผมอะดื้อที่สุดครับ
อ่า
นี่
อืม
เราจะมีการจัดการความดื้อเขายังไงบ้างในเรื่องยังไงคะ
ดื้อคนเดียว โอ้โห
โอ้ย
ก็ต้องใช้ด้วยคำพูดครับ
อืม
ถ้าพูดเบาๆแล้วไม่ยอมหยุดก็ต้องพูดดังขึ้นครับแต่ถ้าพูดเสียงดังแล้วยังไม่ยอมหยุดดื้อ
อืม เออ อืม
ก็ต้องลงไม้ลงมือกันบ้างครับ
เออ
ใช้มือชี้อย่างนี้ไม่กล้าโดนตัวหรอกครับใช่
อ๋อ เข้าใจนึกว่าแบบจะโดน
ไม่ครับ
ตัวแต่คือใน teaser ออกมาตัวใหม่ก็คือมีกระโดดเลยนะ
ครับ ครับ
มีกระโดดก่อนเลยนะ
อ๋อ อ๋อ
เห็น
บางทีอารมณ์ชั่ววูบในความดีใจหรืออะไรอย่างนี้ก็อาจจะมีแสดงแบบกระโดดก่อนแสดงความดีใจด้วยกันได้อะไรอย่างนี้ครับใช่ครับ
อืม ก็แบบก็มีครบรถ
เห็น
ครับใช่ครับ
เนาะ
ครับผม
เออ การทำงานหลายๆคนพอจับตามองปุ๊บมันมีความยากหรือบทเติบโตขึ้นขนาดไหนยังไงบ้างแต่ละคนอืม
ครับ ครับก็ ด้วยตัวของอี้หลังจากที่นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อนะครับ ก็มีการพัฒนาการครับมีความโตขึ้นนะครับผมแล้วก็ใน part ของดื้อเฮียเนี่ยเราก็จะไปสุดในทุกๆเรื่องทุกๆเรื่องครับทั้งดราม่าทั้งเหมือนกับอารมณ์ต่างๆเราสามารถ
อืม
express ออกมาได้ มากขึ้นครับแล้วก็ได้เห็นตัวตนของเฮียอี้มากขึ้นครับก็เวิร์กช็อปกันหนักมากครับอยากให้ทุกคนได้รอดูครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
หนักมากมันหนักถึงเวลไหน
ครับ
spoil
ก็
อืม
บางครั้งเราเวิร์กช็อปกัน ในคลาสนะครับ
อืม
หนักกว่าหน้าซีนอีกอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเราไปแบบไปสุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าอืม
อืมอืม
ครับ
ก็เพื่อที่จะเตรียมตัวมาในการถ่ายทำให้ออกมาให้ดีแล้วก็เข้าถึงบทบาทให้ได้มากที่สุดครับ
เอ
ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามครับ
ออ่ะ น้องนัทหลันลูกของเรา
ครับ
เป็นไงบ้าง
ครับผม ก็ แน่นอนครับว่าน้องคนเดียวในเวอร์ชันนี้ก็โตขึ้นมาเยอะเลยครับผม
ครับ
จะไม่ได้เหมือนแบบน้องคนเดียวในนิ่งเฮียที่จะแบบ อ่อนจะยอมเฮียตลอดอะไรเงี้ยครับผมก็ตอนนี้เขาก็โตแล้วทั้งแบบบุคลิกภาพด้วยแล้วก็ความคิดด้วยครับ
อืม อืม
ครับ
แล้วก็ต้องบอกเลยว่าดื้อขึ้นมากๆครับผมก็
สุด
อยากให้ทุกคนแบบจับตาความดื้อของน้องคนเดียวไว้ให้ดีเลยครับ
ๆครับ
แต่ว่าที่เขาดื้อก็มีเหตุผลนะฮะก็อยากให้ตามไปดูกันครับ
อืม
ครับ
อืม
ในเวอร์ชันนี้จะเจรจามากขึ้นไหมหมายถึงว่าพูดเยอะเจรจาเออ
อืม อ๋อ ใช่ครับก็เวอร์ชันนี้ก็จะช่างแบบเจ้ยแจ้วแบบว่า
อ่า
ต่อปากต่อคำกับเฮียเก่งขึ้นนิดนึงครับผมก็
ครับ
คิดว่าน่าจะมีแบบหลากหลายซีนที่ทำให้แบบว่าคนดูหรือหมามีแบบมีความสุขแล้วก็แบบอาจจะหัวเราะตามไปด้วยครับหรือบางซีนก็อาจจะทำให้แบบน้ำตาไหลมาเลยก็ได้ครับก็อยากให้รอติดตามกัน
ครับผม ครับ
แล้วอย่างเฮียยี่เนาะครั้งเนี้ยคือความดุจะแค่ไหนอะ
ก็
อืม
อาจจะมากขึ้นกว่าเดิมนิดนึงครับแต่ว่าทุกการดูของเรามีเหตุผลรองรับเสมอครับ
อืม
ต่างคนต่างมีเหตุผลเป็นของตัวเองครับโดยที่เราอาจจะยังไม่บางทีเราอาจจะไม่ได้มาคุยกันมากพอครับแต่ว่าด้วยความดุนั้นอ่ะเราจะไม่ไร้เหตุผลแน่นอนครับแต่ก็จะไม่ดุเกิน limit เกินไปครับทุกคนที่จะมาทุบหลังเฮียอี้ใจเย็นไว้ก่อนนะครับ
อย่าเพิ่งทุบหลังนะดูไปก่อน
ใช่ครับ
เออ
ทุบเลย
ใช่ใจเย็นไว้ก่อน
เออ
ทุบ
ครับ
โดนทุบแน่นอน
<laughs> หน้าทุบตั้งแต่
แต่ใน teaser ที่ออกมาก็เหมือนกับเราก็มี
EP 1 เลยฮะ
ครับ
การวางแผนที่จะแบบชนะใจเขาใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าเราต้องการจะพิชิตใจครับผมก็อาจจะไม่ได้แบบขี้โมโหหรือดุอะไรขนาดนั้นครับต้องรอดูครับ
เออ อืม
ความที่แบบว่าที่พี่ออฟบอกเนอะเรื่องนี้คือเตรียมการนานมากกว่าจะแบบว่าแฟนๆรอคอยเออความคาดหวังของเราพอออกมาแล้วจะยังไงดีบ้างเอ่ย
ครับ ใช่ครับ ก็น่าจะดีขึ้นในทุกๆด้านเลยนะครับผมก็เราก็มีการ เตรียมตัวบทเรื่องบทมาเยอะพอสมควรครับผมเตรียมพวก location เตรียมพวก
โอ้แบบ
การเตรียมตัวต่างๆนะครับผม
ใช่ครับทำการบ้านในทุกๆเรื่องเลยแบบ
ใช่ ครับ
มันมีหลายๆซีนที่แบบว่า
ครับ
มันยากขึ้นมาจากในนิ่งเฮียมากๆครับเราก็แบบเตรียมตัวกันหนักมากๆแล้วก็
ครับ ครับ
ครับก็
ครับก็ มีซีน บางซีนนะครับบางฉากนะครับผม
แล้วกลัว spoil แล้ว
ที่แม็กตัวแม็กกับน้องนัทนะครับยังไม่เคยแสดงมาก่อนแล้ว
อืม
อืม
ก็ได้จะได้เห็นในดื้อเฮียก็หาว่าซนนี้นะครับผมก็เป็นการทุ่มของพวกเราแบบสุดๆจริงๆครับเรื่องนี้ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามดูครับใช่
ใช่ครับผม
มันจะเป็นใน part อะไรยังไงคะ
ก็สุดในทางด้านดราม่าสุดทางด้าน happy อะไรอย่างเงี้ยครับผมด้วยแบบ
ใช่ครับ
หลายๆ mood ก็จะไปสุดใน mood นั้นๆครับก็อยากให้รอดูครับ
แล้วสำหรับคนที่ลุ้นความหวานอะไรอย่างเงี้ยล่ะคะเออสำหรับคู่เรายังไงบ้าง
ฮะ ครับ คู่เราด้วยความที่ทุกคนจะเห็นว่าดื้อเฮียเนี่ยเฮียกับคนเดียวเนี่ยเฮียอี้กับคนเดียวเนี่ยจะแบบมีการทะเลาะกันหรือว่ามีการ
ตลอด
ตลอดนะครับแต่ว่าด้วยการที่เราทะเลาะกันน่ะก็จะมีทิ้งความน่ารักหรือความน่าหมั่นเคี้ยวเล็กๆ
อืม
อ่า
ให้คนดูได้แบบ ไม่ได้จะแบบโมโหมาอารมณ์ฟัดเหวี่ยงกันตลอดเวลาครับผมก็
น้อง
น่ารักครับผม
กับซีนที่เข้ากับพี่ๆรุ่นใหญ่อย่างพี่แจ๊บเองเป็นยังไงบ้างเล่า
ครับ ครับ
moment นั้นให้ฟังนิดนึง
ครับก็โอ้เป็นตอนเข้าแรกๆนี่ตื่นเต้นมากๆครับเพราะว่าพี่แจ๊บก็เป็นนักแสดงรุ่นใหญ่แล้วเนอะ
อืม
แล้วก็ ด้วยตัวแต่ว่าด้วยตัวเฮียอี้กับปามกรนะครับต้อง
อืม
ไม่ได้จะ ไม่ได้เป็นลูกขี้แงอะไรประมาณนั้นแล้วก็ต้องแบบมีการ ป้าก็ป้าเหอะ
เออ
เจอเฮียดีกว่าครับอะไรอย่างงี้ก็ต้องมีฟาดฟันกันบ้างครับก็ ก่อนจะเข้าฉากก็ต้อง เฮียอี้นะไม่ใช่แม็กครับ ต้องท่องเอาไว้อย่างงี้ครับผมจะได้กล้าเข้าไปแบบสู้ฟาดฟันหน่อยครับใช่
แล้วน้องคนเดียวได้เจอกับป๊าด้วยไหมฮะ
อุ๊ยเจอทั้งสองป้าเลยใช่ครับผมก็แรกๆเจอป้าเจอพี่แจ๊บเจอป้ามาก่อนก็จะมีความเกรงๆเหมือนกันครับเพราะแบบพี่เขาก็
โอ้ลูกรักเลยลูกรักเลย ครับ ครับ ครับ
เป็นนักแสดงที่แบบเราดูเขามาตั้งแต่เด็กๆแล้วพอได้มาเล่นด้วยเงี้ยครับแต่ว่ามันของน้าแหละมันจะชิลหน่อยตรงที่แบบคนเดียวกับป้ามาก่อนอ่ะคือ
ครับ อ๋อลูกรัก
ใช่เป็นลูกรักแล้วแบบไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคือป้ามาก่อนก็จะ spoil เราตลอดจะแบบว่า
ครับ
คือเขาแทบจะไม่เห็นเฮียอี้เป็นลูกแล้วครับแต่เขาเห็นผมเป็นลูกรักมากกว่าอย่างเงี้ยเวลาเข้าซีนก็จะสนุกมากๆครับผมแล้วก็มีอีกซีนหนึ่งที่แบบ
ครับ น้ำตาไหล
<laughs> อะไรนะ
<laughs> ครับ
ครับแล้วก็จะมีอีกซีนหนึ่งที่ได้เข้ากับพี่บีนะครับผมป้าศรัทธาผมก็อยากให้ทุกคนรอดูซีนนี้เหมือนกันเพราะว่าคิดว่าเป็นซีนหนึ่งที่
ครับ
มีการแบบ ใช้อารมณ์ค่อนข้างเยอะมากๆครับผมก็เป็นซีนหนึ่งสำคัญของเรื่องครับ
ครับ
อยากให้เราติดตามแอบ spoil ก่อน
อีกหนึ่งสิ่งที่ดูเหมือนยากเหมือนกันก็คือ
ครับ
อืม
มีน้องหมาเข้ามาด้วย
ครับ
อุ้ย
เออ <laughs> วุ่นเลยไหม
โอ้แต่ว่าคือตอนแรกอ่ะเราคิดว่ามันจะยากครับแต่พอไปไปมาๆคือ
ครับ ครับ
น้องหมาของเวอร์ชันเนี้ย
อืม
ดื้อเฮียเขาค่อนข้างจะแบบ น่ารักแล้วก็ professional แบบทำงานง่ายกว่าน้องน้องหมาในนิ่งเฮียมากๆครับ
เออ อืม
อ่า
เพราะว่าเหมือนรอบเนี้ยด้วยความที่ดื้อเฮียของเราจะมีฉากหมาน้องที่เยอะขึ้นไงครับ
ครับ
อืม
เราก็ต้องการ skill ของหมาน้องที่แบบเก่งขึ้นมากขึ้นสามารถ action อะไรต่างๆได้มากขึ้นไงครับเราก็เลย
ครับ
ซึ่งทางพี่ออฟก็ได้ลงทุนครับผมได้ไปจัดน้องหมาน้องที่แบบก็ค่อนข้างมีราคาประมาณหนึ่งมาถ่าย ซึ่งน้องเขาเก่งมากๆครับผมตรงที่แบบ
ครับ ครับ train มาแล้ว
ใช่ train มาแล้วสั่งให้คอยอุ๊บอยู่เฉยๆสั่งให้เดินมาตรงนี้หรืออะไรเงี้ย
ครับ ก็
เออ
ครับ
คือทำได้หมดแล้วแบบยืนรอหน้าเซต20นาทีไม่บ่นเหนื่อยน้องเป็นอย่างนั้นเลยครับเป็นนักแสดงมืออาชีพเลย
ไม่น้องน้องบอกว่ารู้ได้ไง
ให้รางวัลง่ายๆเป็นขนมแบบเดียวน้องแล้วน้องก็
ครับ ครับ
มี energy ทำงานเร็ว
โอ้แต่น่ารักมากครับน่ารักมากครับ
ใช่ครับ
น่ารักมาก
ตัวช่วยของน้องคนเดียว
อุ๊ย <laughs> ก็
ช่วย บอกไว้ว่าหมาตัวนี้อาจจะเห็นมีแค่หัวเดียวนะครับจริงมีสอง
เออ
<laughs> อยู่ฝั่งเฮียอี้ด้วยอยู่ฝั่งคนเดียวด้วยครับต้องรอดูครับ
วาย
<laughs> ไม่อันนี้ก็แซวเล่นครับก็คือ
อย่างในเรื่องเนอะเราอาจจะต้อง
ครับครับ
อืม
แน่นอนเราคาดหวังว่าเห็นเฮียอี้แบบว่ามาดขึงอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราจะได้เห็นมุมอื่นๆอะไรอีกบ้าง
ครับ อ๋อจะได้เห็นทั้งด้านเข้มแข็งแล้วก็ด้าน ด้วยความที่เฮียอี้เป็นคนที่ต้องการให้ทุกคนเห็นว่าเขาเป็นคนเข้มแข็งครับแต่จริงๆแล้วข้างในเขาอาจจะอ่อนแออยู่ต้องการคนดูแลอยู่อย่างเงี้ยครับก็อาจจะได้เห็นมุมอ่อนแอของเฮียอี้ด้วยครับอะไรนะครับ
แอบอืม อืม
ออนออนนะ
อ้อน
อ๋อ
ครับหัวใจอ่อนแอครับ
เอ้ย
ต้องการคนดูแล
อืม
คนไหนดูแลคะ
เอาใจใส่ครับ
อืมคนไหนครับคนเดียวหรือเปล่า
<laughs> คนเดียวครับไม่ได้หมายถึงในเรื่องครับคนเดียวครับก็อาจจะได้เห็นมุมอ่อนแอของเฮียอี้ด้วยนี่ครับ
อ๋ออ๋อ อืม
เพลงล่ะครับผมหลายคนต้องเฝ้ารอแน่นอน
ครับ
อ่า
เรื่องของเพลง
ครับผม
อุ้ยใน teaser ก็จะได้
อ่าใช่ครับผมก็
ยินเพลงของน้องคนเดียว ครับ
เดี๋ยวคิดว่าวันนี้แหละทุกคนก็น่าจะได้แบบฟังกันครับผมกับ
ครับ ครับ
เพลง Naughty Boy ที่ตอนแรกเราทุกคนอาจจะได้มีปล่อยใน trailer แล้วก็เป็นแบบเป็น
ครับ
hook หนึ่งเนี่ยครับ
อืม
ซึ่งวันนี้ทุกคนก็จะได้ฟังกันเต็มๆนะครับผมก็อยากให้ทุกคนแบบรอติดตามเพลงนี้เลย
เต็มครับ
เพราะว่าเพลงนี้เป็นแบบเพลงแรกเป็นเพลงประกอบซีรีส์เพลงแรกของเราด้วย
ครับ
แล้วก็
ครับ
ที่สำคัญนะครับผมปะปาออปชั่นของพวกเราแต่งครับผม
อ่า
บอกเลยว่าโห skill การแต่งเพลงพี่ออฟนี่ไม่เป็นสองรองใครจริงๆนัดแบบ
อ๋อครับผม
มีความสุขมากๆตอนที่แบบได้ไปอัดได้ฟังอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวรอดูเลยคิดว่าทุกเมื่อทุกคนได้ฟังอ่ะทุกคนจะรู้สึกว่าแบบเอ๊ะทำไมเพลงนี้มันแบบมันดื้อจังเลยมันฟังแล้วมันแบบรู้สึกอยากขยำรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ว้า ครับ
อยากขยำไหม
ต้องรอดู
ใช่ครับ
อะไรนะครับ
อยากขยำไหม
อยากขยำไมค์ร้องด้วยกันครับนี
มันแบบ เอ อ่
อะไรอย่างนี้ครับ
มันแบบฟังแล้วจะหมั่นเคี้ยวครับ
ครับผม ครับ
สักท่อนเออชอบเลย
ครับ ถ้าฉันจำเป็นต้องดีกับใคร ก็ขอให้เป็นเธอดีกับเธอได้ไหม ขอสักสันนะ baby naughty boy you know me อะไรแบบนี้ประมาณนี้ครับได้ครับ
ครับ งั้นรอฟังตัวเต็มครับผม
อ่ะ
อีก
ครับ
ฝาก
ครับ
อ่ะอีกนิดนึงอ่ะ
ด้วยความที่เราสองคนเล่นคู่กันมาแบบโอ้โหหลายเรื่องแล้ว
อืม
ครับ
นะจริงๆมันมีตรงไหนที่แบบว่ายากสำหรับเรื่องนี้ไหม
อืม อืม
เราสองคนยังเหลืออีกไหมส่วนยาก
ก็จริงๆยากยากทุกครั้งครับในการที่เราจะแสดงออกมาให้มันดีครับผมแต่ว่า
ใช่ครับ
เราเป็นการสื่อสารที่เข้าใจกันง่ายครับ เพราะว่าด้วยที่บอกที่ถามครับว่าเราก็แสดงด้วยกันมานานนะครับอยู่ด้วยกันมาหลายปีครับผมก็ พูดกันนิดนึงเราก็จะเข้าใจแล้วว่ากำลังจะแบบหมายถึงยังไงก็เลยทำให้มันไม่ได้ยากเกินไปครับคุยกันนิดนึงก็จะเข้าใจกันแล้วครับ
ใช่ครับ แต่แค่เหมือนซีรีส์เรื่องนี้เป็นแบบโอกาสครั้งแรกที่พวกเราแบบได้ลองแสดงนำกันจริงๆก็อาจจะมีความท้าทายหลายๆอย่างมากหน่อย
ครับ ครับ ครับ
แต่ก็วันนี้ก็ดีใจมากๆที่แบบนายกับพี่แม็กผ่านมาได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยาก
ใช่ครับก็โหสุดยอดครับ
ทิ้งท้ายอยากจะขอบคุณ
อยากให้รอเลย
ครับ
แบบพี่ๆทีมงานแฟนๆที่เรารอคอยกับซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็
โอ้ย ได้ครับ
ครับ
ฝากผลงานกันเลยครับผม
ครับผมก็ต้องขอบคุณนะครับผมทางพี่ออฟนะครับที่
ได้ครับ
ผลิตซีรีส์เรื่องนี้ขึ้นมานะครับขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับผมขอบคุณ นักเขียนนะครับแบมแบมแล้วก็ครูไมค์นะครับผมที่ขัดเกลาให้ออกมาเป็นบทของซีรีส์นะครับผมแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยครับขอบคุณนักแสดงทุกคนด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับนะครับแฟนๆของพวกเราทุกคนนะครับผมที่คอยสนับสนุนคอยเป็นกำลังใจ support พวกเราเสมอนะครับ ก็ฝากซีรีส์ของพวกเราด้วยนะครับดื้อเฮียก็หาว่าซนนะ
บอกเลยว่าทุกคนเต็มที่มากจริงๆครับทุกทีมแบบ
ครับ ใช่ครับ
อืม
ทุกคนในกองจริงๆอ่ะแบบ
สุดๆครับใช่
มันมาจากแรงเหงื่อแรงใจพวกผมจริงๆก็อยากฝากด้วยนะครับดื้อเฮียก็หาว่าซนครับ
ครับ ครับ
อืม
เรียบร้อยครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณ
เย
ครับ
คร้ับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
แย
ภาพนิ่งก่อนลูก
่
ได้ครับ
ครับ
คุยกับน้องได้นะเด็กๆทุกคนคือ
ขบวนนะพี่
ครับ อืม
ได้ไหมได้มาโอเคไหม
น้องนี้นะคะ
ครับ
ครับ
กล้องนี้ค่ะ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามขอบคุณครับ ต่อกล้องพี่เดียวนะคะ ขอท่าดื้อๆหน่อย ขอท่าดื้อๆหน่อยได้ไหม
หัว
หัวถ้าดื้อมากถ้าดื้อมาก
โอเคขอบคุณครับ
AirDrop นะได้รูป AirDrop นะ
AirDrop นะ
ไม่ถามเมื่อกี้ได้รูป AirDrop นะ
เมโลนี่ค่ะ
ครับต้องการ
ครับ
กด AirDrop ไปดู
เป็นไงบ้าง
หนูฝั่งนู้นก่อนลูกฝั่งนู้นก่อน
ครับ
โอเค
อันนี้
ว่าโอเคฝั่งนู้นเรียบร้อยแล้วไล่มาตรงกลางลูก
ครับ
ขอกล้องนี้นะคะ
ครับ
ครับ
ก็แบบคมไง
พี่ดูไหม ดูไหม ขอเป็นท่าไหนครับ
ท่าไหนดี
เสร็จแล้วฝั่งนี้ลูกฝั่งนี้
ชอบอยู่ในไอชี
ได้
มันจะคมชัดแบบ 4K
มันมีอันชัดอันใจ
ใช่
ครับ
ก่อนไปก็ดูช่องวันก่อนดูสดก่อน
ครับ
อ้าวไม่ดูอีกอยากดู uncut เลย
ฝั่งนี้ด้วยลูกฝั่งนี้ด้วยลูก
หนูข้ามช็อตเลย
ฝั่งขวาฝั่งขวา
อะไรครับ น็อก
จริงปะ
ใน
ครับ
ครับ
เรียบร้อยไหม
หน้าดื้อๆหน่อยนะดื้อๆหน่อย
ยุมหัวเลยลูก
เออเดี๋ยวทำ
เดี๋ยวผมทำใหม่
ทำใหม่
ให้ทำผมใหม่ซะแล้ว
ไปถึง
สองคน
ไปถึงคนเดียว
ได้ครับ
ขอกล้องนี้นะ